สัมภาระเนี่ยนะครับเขาเรียกว่า luggage หรือว่า baggage นั่นเองนะฮะแล้วอีกสองคำที่พี่น้องชาวไทยอาจจะเข้าใจผิดกันได้นะครับว่า luggage หรือว่า baggage ไม่ได้แปลว่าเอ็ดกระเป๋าเดินทางนะครับ เพราะ luggage หรือ baggage สามารถแปลได้ทุกอย่างครับ กระเป๋าเดินทางถุงก๊อฟสัมภาระทุกอย่างสามารถเป็น luggage ได้หมดครับ แต่ถ้าเป็นกระเป๋าเดินทางสิครับคุณผู้ชมครับเขาเรียกว่าอะไรเขาเรียกว่า suitcase นั่นเองครับ เพราะคำว่า case เนี่ยถ้าคุณผู้ชมนั้นใช้โทรศัพท์มือถือเราก็จะมีพวกเคสเอาไว้ป้องกันนะฮะโทรศัพท์ของเรา ซึ่งคำว่า case เนี่ยนะครับก็จะแปลว่าอะไรฮะแปลว่าอะไรก็ได้ครับที่อาจจะเป็นรูปลักษณะเป็นกล่อง หรือว่าเป็นอะไรแข็งๆนิดนึงเพื่อมาป้องกันสิ่งของเราที่เรามีอยู่ข้างในนั่นเองฮะดังนั้นเนี่ยนะครับ suitcase ก็คืออะไรครับสมัยก่อนคนที่จะมีปัญญาที่จะบินได้ก็คือพวกนักธุรกิจและนักธุรกิจก็ต้องขนอะไรไปล่ะครับขนเงินแหละครับเขาต้องใส่สูทไปคุยธุรกิจสิครับเขาถึงเรียกว่า suitcase นั่นเองนะครับ แต่หลังจากนั้นพอเครื่องบินเนี่ยนะครับก็ราคาถูกลงพวกเราก็สามารถเดินทางกันไปได้แต่ขึ้นขาสั้นใส่เสื้อยืดกันไปก็ไม่มีปัญหา แต่เราก็เรียกว่า suitcase นะครับเป็นวิธีการจำนั่นเองครับ แล้วก็มีอีกหนึ่งเคสนะครับคุณผู้ชมครับที่บ้านเราเนี่ยนะครับผมทำให้ชาวต่างชาตินั้นตลกนะฮะมาแล้วเนี่ยนะครับก็คืออะไรครับดึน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 ดูดูดูกระเป๋าเจมส์บอนด์นั่นเองครับซึ่งอยากจะถามว่าใครเป็นคนคิดครับ คงจะเห็นเจมส์บอนด์นั้นถือก็เลยนึกว่ากระเป๋าเจมส์บอนด์แต่ที่จริงแล้วกระเป๋าเอกสารกระเป๋าทำงาน ซึ่งนักธุรกิจหลายๆท่านต้องขนขึ้นเครื่องบินไปทำงานด้วยนะครับ ที่จริงแล้วฝรั่งเขาเรียกว่า briefcase นั่นเองครับก็เหมือนเดิม case แต่ว่าอะไรครับ เอาไว้ใส่พวกกระดาษที่เราไป brief ลูกค้าหรือไปรับ brief มาอะไรประมาณนั้นนะครับ นี่คือวิธีการจำแล้วกันนะครับคุณผู้ชมครับ suitcase กับ briefcase ดังนั้นเนี่ยนะครับก็คือถ้าคุณผู้ชมไปต่างประเทศ แล้วไปทำกระเป๋าเจมส์บอนด์หายที่ต่างประเทศ ก็ไปบอกฝรั่งนะครับ I lost my James Bond bag ฝรั่งก็หัวเราะกันกากแน่นอนครับเขาจะบอกนะครับสนองตัณหาคุณผู้ชม Mister Bond from Thailand follow me <laughs> เขาเรียกว่า briefcase นั่นเองครับ นอกจากที่เราจะเอา suitcase คือกระเป๋าเดินทางเราไปนะครับ เราก็จะมีอะไรฮะ มีพวกเป้นะก็คือ backpack backpack หรือชาวอังกฤษชาวออสเตรเลียจะเรียกว่า rucksack แล้ว suitcase นะครับคุณผู้ชมครับ มันก็จะแบ่งเป็น สอง อย่างนะครับ ก็คือเป็นพวกกระเป๋าใหญ่ๆที่ต้องเอาไว้โหลดนะครับ ส่วนนั้นเนี่ยนะครับฝรั่งจะถามว่า would you like to load your suitcase would you like to load your suitcase ก็คือคุณอยากจะโหลดกระเป๋าเดินทางหรือเปล่า แต่ถ้าคุณจะเอาขึ้นเครื่องเนี่ยนะครับ มันก็จะมีหลายคำนะฮะ จะมีอย่างเช่น hand carry carry on luggage หรือจะเรียกว่า hand luggage ได้หมดเลยนะครับ ที่เราจะเอาไว้ขึ้นบนเครื่องบินเนี่ยนะครับ
พบกับรายการ Click รายการที่จะทำให้คุณ Click กับวิชาที่เคยงงที่ Mahidol Channel